สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณครูใหญ่ หรืออาจารย์ธนกฤต ศรีใสนะครับจะมาสอนแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ นะครับเล่มที่สองนะครับ สีส้มนะ วันนี้เรามาเรียนกันในบทที่หก นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการผัน อักษร ต่ำ นะการ เอาเปิดขึ้นมาครับหน้าที่ ยี่สิบสี่ อ่าเปิดขึ้นมาเลยครับ นะเมื่อวานเราเรียนถึงหน้าที่ยี่สิบสาม วันนี้เราจะเรียนถึงหน้าที่ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า อ่าวันนี้เราเรียนหน้าที่ยี่สิบสี่เอาผัน นะครับมาเริ่มเลยนะครับ เมื่อวานตัวชอตัวงอตัวชอวันนี้เอาตัวซอนะเป็นตัวออกเสียงซออาออกเสียงเลยครับ ซา ซา เอก ซา ซาโทซา ซี ซี เอกซี ซีโท สี ซือ ซือเอกซือ ซือโทซื้อ ซู ซู เอกสู้ ซูโท สู ตัวซอแล้วเอาตัวทออีกนะครับตัวทออีกตัวหนึ่งตัวทอจะออกเสียงนะครับอ่ามาผันกันเลย นะผันดังๆออกเสียงดังๆนะครับ นะอ่าเห็นทอเอ็นอา ทา ทาเอก ทา ทา โท ทา ที ที เอกที ทีโท ที ทือ ทือ เอก ทือ ทือ โท ทือ ทู ทู เอก ทู ทู โท ทู อ้าวครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้สองตัวนี้แล้วให้ทุกคนที่เข้ามา อบรมมาเรียนของคุณครูใหญ่ได้นำเอากลับไปฝึกนะครับผัน อีก สองสาม เที่ยว หรือหลายๆเที่ยวนะครับถ้าอยากอ่านเก่งเขียนเก่งนะครับ ต้องเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี ที เค สอง สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ